สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุดาพร รหัสนักศึกษา 671115020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวปิยวรรณ เพ็งเพชรค่ะ รหัสนักศึกษา 671115011 ค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมาให้ความรู้ในเรื่องการบรรจุ และก็การแต่งตั้งตั้งแต่มาตรา 45 ถึง 71 ค่ะ
มาตรา 45 กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถเข้ารับการบรรจุในตำแหน่งราชการได้ เช่น ต้องมีสัญชาติไทย และมีคุณสมบัติตามที่กำหนด มาตรา 46 การบรรจุข้าราชการต้องดำเนินการตามความเหมาะสมของตำแหน่งและความสามารถ มาตรา 47 ระบุขั้นตอนการเปิดรับสมัครและวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุ มาตรา 48 กำหนดหลักการแต่งตั้งตำแหน่งตามลำดับอาวุโสและความสามารถ มาตรา 49 การแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง มาตรา 50 ระบุหลักเกณฑ์การโอนหรือเลื่อนตำแหน่งข้าราชการจากหน่วยงานหนึ่งไปยังอีกหน่วยงานหนึ่ง มาตรา 51 ข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กรค่ะ มาตรา 52 ข้อกำหนดเกี่ยวกับระยะเวลาการทดลองงานและการประเมินผลก่อนแต่งตั้ง มาตรา 53 การแต่งตั้งชั่วคราวในกรณีที่ตำแหน่งว่างหรืออยู่ระหว่างรอการบรรจุค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดาพร รหัสนักศึกษา 67111 ค่ะ ในวันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรา 63 ถึงมาตรา 71 ค่ะ ในมาตรา 63 นะคะ จะเป็น เจ้าหน้าที่ที่มีความตรวจสอบหรือลงความคิดเห็นในกระบวนการแต่งตั้ง หากละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ หรือให้การรับรองโดยมิชอบ จะมีความผิดใน การละเว้นหรือการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตค่ะ ในมาตรา 64 นะคะ จะเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งโดยมิชอบ จะต้องได้รับโทษร่วมกับผู้ที่แต่งตั้งค่ะ ในกรณีการกระทำดังกล่าวนี้ อาจถูกยกเลิกตำแหน่ง หรือเรียกร้องความสิทธิผลประโยชน์ที่ได้รับค่ะ ในมาตรา 65 นะคะ จะเป็นการกระทำดังกล่าวอาจนำไปสู่บทลงโทษทางอาญา เช่น จำคุก ปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ตามความร้ายแรงของกรณี ในมาตรา 66 นะคะ จะเป็นการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการต้องดำเนินการเพื่อผลประโยชน์ของราชการ โดยคำนึงถึงคุณสมบัติความรู้ความสามารถ และความเหมาะสมของบุคคลค่ะ ในมาตรา 67 นะคะ จะเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งหรือบรรจุ จะต้องมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนตามกฎหมายที่กำหนด และไม่มีลักษณะใดๆที่ต้องห้าม เช่น การมีโทษที่ร้ายแรง หรือการทำผิดในคดีอาญาค่ะ ในมาตรา 68 นะคะ จะเป็นการบรรจุและแต่งตั้งต้องเป็นไปตามความแผนอัตรากำหนดและตำแหน่งที่กำหนดไว้ค่ะ โดยไม่เกินจำนวนตำแหน่งที่ได้รับการอนุมัติค่ะ ในมาตรา 69 นะคะ จะเป็นการเลื่อนตำแหน่งและลำดับต้องอาศัยหลักเกณฑ์อย่างที่ชัดเจน เช่น การประเมินผล การปฏิบัติงาน และการเป็นไปตามขั้นตอนอย่างโปร่งใสและยุติธรรมค่ะ ในมาตราที่ 70 นะคะ จะเป็นผู้ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งต้องผ่านการพัฒนาศักยภาพตามที่กำหนดเพื่อให้แบบทำงานในการปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ได้รับผิดชอบอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในมาตรา 71 นะคะ จะเป็นการบรรจุหรือแต่งตั้งที่ฝ่าฝืน หรือไม่เป็นไปตามขั้นตอน จะต้องถือเป็นโมฆะและอาจต้องมีการดำเนินแก้ไขตามขั้นตอนค่ะ ดิฉันขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ